เราจับลายแล้วเราต่อ ต่อตะเข็บแล้ว ทีเนี้ยจะบอกว่า กรณีผ้าบาง เนี่ยผ้าบางเจอกับผ้าหนา เวลาเราซับเนี่ยนะตะเข็บข้างเนี่ย ต้องให้ตะเข็บของตัวในเนี่ย เข้าไปอยู่ข้างในนะคะ จะซับตามจะซับประกบกันไม่ได้นะ ต้องให้ตามกันไปอย่างนี้เนี่ยตะเข็บ ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะเห็นไง มันจะเห็นเพราะว่าเราเอาผ้าบางต่อกับผ้าหนา เล่นกัน แล้วพอ ต่อได้แล้วเราก็ขึ้นหุ่น เนาคอ คอตัวนี้ไม่ได้หลบเดี๋ยวจะมีปกใส่ เราก็มาขึ้นหุ่นแล้วก็กัดแขน กัดหัวไหล่ กัดท้องแขนนะคะ แล้วก็ไล่ วงแขนหน้า ไล่วงแขนหลังแล้วก็เป็นเนาแล้วถึงจะเข้าแขน นะคะ อันนี้จะแบบต่อตลอดแนวเลย สีมันขาวถ่ายแล้วไม่ค่อยเห็น